ครับ เที่ยงๆ จะนำเจ้าเทาๆ มาเข้าร่มเงา พร้อมกับมาบอกกล่าว คุณป้าคุณลุงเด้อ ไปทำทานร่วมกับพิธีบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ถวายเป็นทานให้แล้วเด้อ สามคน คุณลุงคุณป้าเจ้าปรีชา ถวายยกเยิงให้เป็นซองให้ละ ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญ มาบอกกล่าว พร้อมกับมากวาดบริเวณพื้นที่ให้ดูสะอาดเรียบร้อย กวาดแล้วเรียบร้อย ทางไปวัดไปวา ช่วงนี้เทศกาลงานบุญบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เพิ่นมีกิจกรรมทางบุญกุศลผลบุญ ไปวัดไปฟังเอาผลบุญสุรทานเด้อ กุศลผลทาน ลูกหลานมากวาดบริเวณให้สดใส จะได้มีทางไปวัดไปวาน ได้เปล่งได้ใส ปรีชาจะได้ไม่ต้องไปเข้าฝัน ว่าไม่มีทางออก เคยไปเข้าฝันในชาไม่ใช่ธรรมดา ว่าไม่มีทางออกว่าอ้าวสมัยก่อน เขาเอาใบไม้มาเกิ้งตรงนี้มาเนี่ยจำได้ ใบต้นเลยตะขบหักเมื่อก่อนอ่ะ เขาลากมาเมอะไว้ตรงนี้ มันไปเข้าฝันเฉยเลยนะบอกให้ของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ข้าเจอมาแล้วนะ เย้ไม่โม้นะ ของจริงนะวันนี้ก็ไปเข้าฝัน ให้ได้เลขเด้อได้โชคเด้อใส่นิ้วใส่ให้เขาเอาหน่อยวะเอาที่หนึ่งไปเลย ได้มีเงินทำบุญให้วะ ซื้อไปละชุด30 ล้านก็ซื้อละ18 ล้าน12 ล้าน6 ล้านซื้อไว้ทุกระดับ นิ้วใส่ให้กำเด้อลุงคุณป้าเจ้าพิชาก็ได้ เดี๋ยวเอาเท้ามาจอดล่มเงา กวาดก่อน ชั้นนี้เป็นชั้นกวาดก่อน กวาดให้เรียบร้อยก่อน นี่ก็เป็นการสร้างบุญกุศลทานเหมือนกันนะ กวาดถนนหนทาง ให้เปล่งได้ใส คนไม่เทวเตียวผีเตียวนะเพื่อนนะ คนไม่เตียวผีเตียวเทวดาเตียวนะ เราไม่รู้นะเราเป็นตาเนื้อนะ คนที่มีตาทิพย์เท่านั้นเห็นได้ อย่างรับรู้ได้ ตาเนื้อมนุษย์อย่างเรานี่ กิเลสหนาบ่เห็น แต่คนเพิ่นได้ฌานได้ญาณ ทิพย์ปฏิบัติได้ ถือศีลได้ครบ เพิ่นจะหูจะเห็น เพิ่นจะบอกได้ ว่าอะไรคืออะไร กวาดก่อน กวาดให้ได้ร่มรื่น โอ้ นี่เป็นรอย ที่เอา มัน เล็บช้างไปแล้วนะครับเดี๋ยวปลูกทดแทนคืนที่เดิม เนี่ยหลุมนี้เด้อ เป็นนัยยะ ไม่ใช่ล้อเปล่าๆนะ ล้อกรอบ หัวมันเล็บช้างไว้นั่นนี่ ตกปีมา หน้าฝนมันก็ซัด ต้นขึ้นนี่ เนี่ยเครือเพิ่นขึ้นนี่ ขึ้นสางนี่ ต่อไป เมษาหน้าก็ได้กินหัวมัน โอเคครับกวาดให้แล้วก่อน กวาดแล้วก่อน ขอบคุณ ใบยางนี่ ที่หล่นลงมาให้ได้กวาด ถ้าไม่หล่นลงมา ไม่รกก็ไม่ได้กวาด พนักงานเทศบาล มันจมไว้ใบไม้ใบหญ้ามันทำไมเยอะจัง กวาดตึงวันก็ไม่หมดนะจมนะ วันหลังมาใบไม้ใบหญ้าไม่มีแล้ว เขาเลย ว่าตำแหน่งกวาดนี่บทจำเป็นต้องใช้แล้วยกเลิก เลยอดเลยตกงานเลย เห็นไหมครับ มันมีนัยยะนะ งั้นมีใบไม้ใบหญ้า ที่หล่นลงมาได้กวาดนี่ก็ถือว่าเป็นบุญละ จะไปบ่นให้มัน ถือว่าได้บุญ ถือว่าได้กวาดได้สร้างงานสร้างเงิน ก็เป็นงาน ก็จงแฮปปี้กับงาน ไปจม รู้ไหมว่านั่นคือ แหล่งสร้างรายได้เรา